ดวงชะตาชาวราศีมีนสวรรค์บนดินเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน ชาวราศีมีนบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ อำนาจบารมีวาสนา จะทำใดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมา โชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มเมื่อถึงเวลา เรื่องราวต่างๆเข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องราวเข้าปะทะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนเปิดเผย เป็นคนที่เฉียบขาด มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน พบกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดมาถึงมาก่อนเลย เหตุการณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับการใช้สติปัญญา การต่อสู้เป็นคนใหม่ จะพบกับสถานการณ์ใหม่ๆ มีการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน เป็นคนที่มีแรงกระตุ้นในการกระทำ มีแรงกระตุ้นทางด้านจิตใจ มีความรู้ มีความคิดนึกอ่านที่เหนือกว่าคนอื่นเขา อำนาจบารมีวาสนาเป็นคนที่รักผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอย่างมากที่สุด ในโชคชะตาเป็นคนที่ทำอะไรเด็ดขาด มีความแน่นอน เป็นคนที่มีความคิดใหม่ๆ มีการต่อสู้ทางด้านเรื่องสติปัญญา ใครมาท้าทายตัวท่านไม่ได้ บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา มีการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญแล้ว มีความสามารถในด้านเรื่องวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่ว่าปัญหาต่างๆ การงานการเงินของท่านมันรู้สึกจะหนักหน่วงเกินไปหรือเปล่า ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาใช้ชีวิตให้มันสบายๆ อย่าไปหนัก อย่าไปเครียด ทำตัวให้แข็งแกร่ง รักษาผลประโยชน์ของท่านเอาไว้ ความกล้าหาญเป็นพลังแห่งการป้องกันของคุณ ถ้าคุณมีสมาธิ เอาใจใส่ในสิ่งที่คุณต้องการ นะครับ สนใจในเรื่องที่คุณต้องการ ทำให้มันเต็มที่ไปสุดในโชคชะตาของท่าน เศรษฐีในชะตาเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ สวรรค์บนดินนะครับ เปลี่ยนแปลงโชคชะตา มีความกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะเป็นตัวเอง เป็นผู้นำ ดวงชะตาของท่านพบกับเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นในโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงาน พบคนใหม่ เจอเรื่องราวใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตาพลิกผัน เปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ลุยลุยลุย ต่อแต่นี้ไป เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ด้วยบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาโหมนำมาที่ตัวท่าน ทำให้ท่านผิวพรรณผุดพอง จิตใจแช่มชื่น หน้าตาสดใส มีเงินมีทอง ฟูฟ้า จะทำอะไรก็แช่มชื่น เดินทางไปแดนไกลต่างประเทศ ก็ใช้เงินอย่างมีความสุข ไม่ใช่มีเงินแล้วไม่มีความสุข ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดี อำนาจบารมีวาสนา และใจยิ่งใหญ่ จะทำอะไรก็จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด สุขสันต์หรรษาโชคชะตาในช่วงนี้อาจจะมีคนประจบประแจงเป็นพิเศษเป็นอย่างมาก การจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดชะตาชีวิตจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมา เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ จะทำอะไรต้องมีการแบบแผนประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างจัดแจงตามแบบแผนด้านซ้ายเป็นเสือขาว ครับซ้ายมังกรขวาเสือขาวจัดแจง ด้วยบุญกุศลวาสนาเราสายมูเตลู ท่านควรรู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาจะยิ่งใหญ่เมื่อถึงเวลา มุ่งตรงไปข้างหน้าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่โชคชะตาของท่านอาจจะโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเหมือนโดนสามี นะครับกลั่นแกล้งในโชคชะตา เขาทิ้งเราไป เขาลาจากเราไป นะครับเปรียบถึงดวงชะตาเฉยๆนะครับไม่ได้เปรียบถึงว่าใครทั้งนั้น โชคชะตาของท่านเหมือนโดนบีบบังคับ ถ้าตามดวงชะตาโชคบอกบอกได้เลยว่าโดนบีบบังคับภาวะจิตใจอ่อนโยน แต่ว่าด้วยความที่อ่อนโยนของท่านท่านจะสร้าง หลังอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ความยิ่งใหญ่ความประสบความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน และท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมา มันทำอะไรมันรู้สึก มันออกมาจากภาวะจิตใจของท่าน มันเปล่งประกาย เรือนร่างของท่านรู้สึกอยากจะปลดปล่อย อยากจะนวดนะครับอยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันสดชื่นนะครับไปท่องเที่ยวครับ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองโดยความสุข ดวงดุจนรวยเกิดขึ้นในโชคชะตาเอาจริงไม่เล่นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรู้สึกได้เลยว่าข้าพเจ้าเริ่มมีพละพลัง ดวงชะตาของท่านเริ่มเปิด เริ่มใครบางคนเริ่มประจบประแจง นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กับใครบางคนเริ่มประจบประแจงมันเป็นสัญลักษณ์หรือสัญญาณ ว่าโชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป กำลังจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศ บารมีแม่ใจใหญ่ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา ทำให้ท่านดวงเปิดเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะนั้นโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งมีอำนาจแล้วในปีนี้ ครับดวงชะตาตกสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีเงินล้าน ขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านจะเป็นผู้ให้ในช่วงชะตาในช่วงนี้ ท่านจะได้เป็นผู้ให้ผู้ให้มากกว่าผู้รับแน่นอนอย่าเสียใจไปว่าเราต้องให้เขาอย่างเดียว นะครับการให้บ่งบอกถึงว่ามีวรรณะที่สูงกว่าเป็นผู้ที่สูงกว่าเป็นผู้ที่มีบุญเป็นผู้รับบุญ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะมีใครบางคนนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายและท่านจะได้มุ่งตรงไปทำในสิ่งที่ท่านรัก จัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาเปิด ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดมีใครบางคนนำแสงสว่างมาให้ ท่านจะได้ปักธงเตรียมรอเลยจุดเทียนชัยรอ นะครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็ม เป็นเศรษฐีเงินล้านขึ้นมาทันทีทันใด ถ้าดวงชะตาของท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวย่ำแย่มานานท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่ค่อยๆดีนะ ไม่มีอะไรที่ดีทันทีทันใดนะครับอย่าเพ้อฝันอย่าจินตนาการไปลึกซึ้ง แต่ว่าถ้าเราเชื่อไปตามโชคชะตา คนเรามีไม่ดีก็ต้องมีดีขึ้นมาแน่นอน ค่อยๆสะสมบุญกุศลวาสนาและสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับท่านตลอดชีวิตเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แอบรวยแอบรวยเงียบๆคนเดียว ไม่มีใครรู้เลยว่าโชคชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น แอบปังแอบรวยนะครับเป็นเศรษฐีเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ก็ไม่มีใครรู้ ทำตัวเหมือนปกติชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างฟู่ฟ้าหรูหราอยู่แล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองเป็นคนยังไงดูแล้วลักษณะไฮโซโดดเด่นร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านตลอดชีวิตท่านจะทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเงินล้านรอท่านอยู่ เงินล้านจะทำให้ท่านฟู่ฟ้ารู้สึกมีพลังฮึกเหิมในอำนาจบารมีและเป็นผู้ให้ นะครับให้กับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับความ ที่มีพละพลังที่มีอำนาจในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างการมอบอะไรบางอย่างให้กับใครบางคนจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา อะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วแน่นอนก็ต้องมีการเสียจับจ่ายออกไป โอกาสที่จะเข้ามาสำหรับดวงชะตาของท่านบ่งบอกได้เลยว่าเป็นตกตำแหน่งยาจกก็คือโอกาสไม่เยอะแต่ว่าได้โอกาสนั้นมาจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะถอยหลัง จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใครไม่ชอบเราก็ต้องปล่อยวางเฉยและจะยังไงล่ะ ท่านจะยังไงท่านจะหักล้างกับทุกคนไม่ได้ โชคชะตาของคุณนะครับเจ็บปวดโรคร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่เมื่อถึงเวลาจะรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับแอบรวยเงียบๆไม่ต้องบอกใครไม่มีใครรู้หรอกนะครับเพราะว่าโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนักเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย อยากได้บ้านก็ได้บ้าน อยากได้รถก็ได้รถ อยากมีเงินล้านก็สมหวัง อยากได้คู่ครองหน้าตาดีสดใสแช่มชื่น ก็ได้ในสิ่งนั้นๆนะครับ ขอให้คุณมีความสุขนะครับผมแช่มชื่นราบรื่นประสบเร็จครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ